ถูกนั่นถูกชัดของตาเลยทีนี้ไม่มีเบอร์ยิบเลยนี่ทำยังไงเนี่ย
ครับนี่ก็ไอปีที่สองนะครับเนี่ย นิมนต์ครับนิมนต์
แสดงว่าพระไม่เคยถูก
อ่านี่ ของเราเบอร์เบอร์เบอร์เท่าไรก็ หรืออ่าเราเบอร์ที่สามสิบสี่ฉลากภัตเบอร์สามสิบสี่ตอนนี้พระคุณเจ้าก็มานั่งแล้วครับ
อยู่แบบนี้ เบอร์ทุกตายอยู่แบบนี้ใช่ไหม เนี่ย สรุปว่าชั้นบนที่ถูกตรงนี้ไม่มีเบอร์ชั้นอยู่ไม่มีเบอร์กิน
อ่า
ก็ทำไปทำมาอดกินเลย
ครับ
ทำยังไงถึงนิยมพระเรือล่านะ จ้างเรือล่าที่ไหนเลย
<laughs> ครับตอนนี้พระก็มานั่ง
ไม่รู้พระคุณเจ้าองค์ไหนไม่เคยถูกไง
รอพระ อีก
หรือว่าไม่ได้ทำถูกก็แค่นั้นแหละ
ที่ได้เบอร์สามสิบสี่ครับอ่าตอนนี้พระก็มาหาเบอร์กันเป็นปีที่สองครับ
หรือวันนี้ก็ไม่รู้ นี่ปัญหาก็เกิดคือฉันไม่มีเบอร์ยิบ
พระสามเณรก็เดินหน้าเบอร์จะจับได้กันครับ
นี่ให้ปลาก็ท่านก็ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ไอ้ก็ได้ชั้นกัน เดี๋ยวต้องไม่มีปัญหาท่ามได้นะองค์ละช่องลูกมั้งองค์ละลูกมั้ง ทีละลูกมั้งทีละช่องมั้ง ลงหนังปุ๊บเราประเคนปั๊บแต่อย่าเพิ่งเปิดนะเพื่อเพื่อนมานั่งมั้งให้เพื่อนมานั่งให้เรียบร้อยก่อนลงไปได้ลานตรงนี้อยู่
นี่เราก็จะมาประเคนพระกันนะครับ เอาเอาเอาผู้ยิ่งเก่งก่อน เคนเคนนะครับ
ข้างล่างมีปัญหานะครับร้อยวันมีปัญหาขึ้นมาแจ้งด้วยนะ
ยกจนยกจนก็ได้แหละ
ข้างบนนี่ดูเลยครับจะเรียบร้อยแล้วยังที่องค์เดียว
อ่านี่เราก็ประเคนนะครับ
จอตีบนชั้นได้กับมัดยาไส้เลยครับ
การประเคนพระ
ชั้นนั้นถึงตีแล้ว
น้ำน้ำ
ข้างข้างดูดูเพื่อนเพื่อนมั้งว่าตรงไหนจอดไม่พอกันรถให้เพื่อนไหม
ได้เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ก็รอพระชั้นขาวนะครับ ครับนี่ก็เป็นตอนที่สองนะครับ พระมานั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เตรียมที่จะชั้น นี่ที่ว่า บ่าวเอียด จัดนำอาหารมาถวายพระครับที่เป็นพระ แล้วเป็น แฟนผู้ใหญ่ปองครับกับภรรยาบ่าวเอียด ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ งานฉลากภัตครับ ในศาลาแห่งนี้พระไม่พอนะครับ นี่มีเน่น ห้องน้อยๆครับ นี่ก็บรรยากาศพระกำลังชั่นอา เท้าที่เอามาถวายครับ นี่ที่บ่าวเอียดนี่เป็นเบอร์ที่บ่าวเอียดกับ ครอบครัวมานำมาให้ครับ พระจันนะครับ ข้าวขนมสิ่งย่างครับ ครับ อ่านี่ก็ตามผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยแนะครับโอเค
ร้อยปีเลยนะ อ่าต้อง ต้องอำเภอท่าแซะของเราเนี่ยสลากภัตคือเป็นประเพณีอันนี้ที่เราจัดกันเนี่ย ซึ่งที่จังหวัดอื่นอำเภออื่นไม่มี มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลย ที่อื่นก็จัดเหมือนกันแต่เขาจะตั้งกองไว้สมมติว่าเขาจัด ไว้สัก ร้อยทีแบบนี้เขาก็จะนิมนต์พระมาร้อยองค์ อ่า สมมติว่าเขาจะจัดสักห้าสิบทีเขาก็จะเป็น
ฉลากภัต มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยคืออำเภอท่าแซะ
นิมนต์พระมาห้าสิบ แต่ของตาแซที่มีนี่คือเป็นที่รู้กันว่า พอถึงวัน วัดใน วันนี้กี่ครั้งแล้ววันนี้ วันนี้สี่ครั้ง ขึ้นเดือนห้าใจ เออขึ้นเดือนห้าสี่ครั้งก็จะเป็นที่รู้กันว่าเป็นของ ถุงเพื่อนี่แหละ และพรุ่งนี้ หก ห้า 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 ห้า
อ่าในพระก็ชั้นเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอให้พรครับเพราะว่าเขาบอกว่าให้พรพร้อมๆกัน
มันนี่ก็ ห้าอยู่ใครจะมาบวช ถ้าใครมาบวชกับฉันทำสัญญาไปในที่ต้องที่ควรขอให้ได้สมดังความตั้งไม้ขอให้มีอายุยืนนานอย่าเจ็บอย่าตายขอให้พ้น ให้พ้นทุกข์โรคภัยในความร้อนฤดูนี้แหละ และขอให้ทุกเบอร์ทุกคนวันที่ที่หกนี้แหละเออ
สาธุ
อ้าว โยมตั้งใจรับพร เป็นภาษาบาลีกรวดน้ำนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต เพื่อความเป็นสิริมงคลของญาติโยมทั้งหลายขอเลยเอาอะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อย่าลืมยี่หกนะวันนี้
ขออนุญาตเอาภาพลง YouTube นะครับลงไป
ถ้า ท่านใด